กลับสวัสดีครับ มาดูบรรยากาศหลังหอเรา ดู ฝนตกเนาะ ดูครับน้ำยังเยอะเลย เดี๋ยวไปถ่ายระเบียงให้ดู นะครับ เปียกหมดแล้ว ดูครับ อยู่บนฝนตกหนักมากครับ ดูน้ำท่วมเลย ดูครับ ตอน 22 มิถุนาครับ ผมมาใหม่ๆนี่น้ำแห้งนี่ไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียวอะ ไม่มีน้ำเลยนะครับในสระนี่ นี่เป็นสระนะครับ ตรงนี้นี่ ปลายนิ้วนี่เป็นสระ ไม่มีน้ำสักหยดเลยครับ พอเข้ากรกฎาหน่อย แล้วก็สิงหาเริ่มมีน้ำครับ น้ำมาประมาณครึ่งสระครับ สิงหา มากันยาครับ ท่วมครับ ดู ท่วมเลย บนฝนตกดีมากเลยครับ ตกเกินจำเป็นเลยแหละ อยู่แถวมอนี่นะครับ ท่วมไปหมดเลยตรงนี้ แต่ถนนไม่ท่วมนะครับ ยังไม่ถึงถนน หน้ามอนี่น่าจะหัวเข่าได้ครับ ที่ท่วมถนนนะ นี่ดู เมื่อวานไม่ตกนะครับ มาตกวันนี้ครับ บรรยากาศเหรอ วันนี้ไม่มีเรียนครับ บรรยากาศบอกเลยว่าน่านอนครับ <laughs> แต่ว่างานนี้ท่วมหัว <laughs> อยากกลับไปหารถดำแล้วครับ แต่รถดำก็วิ่งงานไม่ได้อยู่ดี ดูครับบรรยากาศ อ๋อ เราจะไปถ่ายห้องให้ดูนะครับ รกครับ <laughs> ดูครับ โอ้ เปียกหมดแล้ว ดูครับ เปียกหมดแล้ว ดู <laughs> จิ้งจก <laughs> ดูครับ น้ำท่วม ใต้หอนี่รถจอดไม่ได้นะครับ เครื่องสูบน้ำออกจากชั้นใต้หอนี่ ชั้นใต้ดินแหละครับ มันมอเตอร์เสียครับ ลูกปืนแตก เขาเอาออกมาซ่อมแล้วครับ เมื่อคืน ไม่รู้ว่าสูบน้ำออกได้ยัง น่าจะสูบออกได้เยอะแล้วครับ น้ำต่ำลงมากเลยดู แต่ว่าตรงนี้ครับ ท่วม ไปครับ เปียกหมดแล้ว ไม่มีคลิปจะอัพแล้วครับ <laughs> เป็นว่าครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ